ครั้งที่7 7ยับตินไอซ์ น้ำแข็งบางๆ 6:48 ข้าม
They are too well armed for us to get any gunships near your location.
ทะเล SS Yielder ทะเลสา
This is a one-man show.
มหาสมุทรอาร์กติก
You've only got 15 minutes to shut down the engines before the momentum of the ship will plow it right to the city.
มีเวลา แค่ 15 นาที ขวางเรือ
If an icebreaker of that size hits land at that speed, its reactor will definitely go critical.
อันนี้เป็นภารกิจลุยเดี่ยว ลุยเดี่ยวกลางดงตีน ติดตัวมี โหลดเอาอยู่ P228 ครึ่งหนึ่งพร้อมกับ นี่ตอนนี้โอเค ได้เพื่อนใหม่ QMP อันนี้ปืนกลป้อมปืนอะตัวอันตรายเลย เพื่อนแตก เพื่อนมันแตกไม่ใช่เพื่อน โอ้ตอนโอ้เราอยู่กลาง
Эй,
มหาสมุทร เลย
это ты? Я могу поклясться, я что-то... Эй, что это было?
แล้วว่าศัตรู
Чертовы крысы, они продолжают шуметь! Кто здесь?
โอเค คอยจับเราตลอดเวลา P228.357 ระเบิดเอาระเบิดประตูนี่ด้วย ถอย บึ้ม เพื่อนใหม่ พอสำหรับ1แม็ก ตัวโยนระเบิดอยู่ไหน อยู่นี่เอง และเอ๋ท่านผู้ตัวเองท่านผู้เจริญที่มากไปด้วยปัญญา นี่อันตรายฮะ มันมีป้อมปืนอยู่ แต่ หมด
Good job. The engines are disabled.
ลูกซองใช้ได้
You bought yourself some time, but the boat is still on course. You need to get to the bridge and change the heading.
ตอนนี้เรือหยุดแล้วแต่ต้องเปลี่ยนทิศทางเรือ ปีนตามราวไป มีเพื่อนแตก มีตัวประกันแตกต่อมาได้ Desert Eagle ได้ Desert Eagle ตามทางไป คุ้นๆนี่มันทางเดียวกับที่เรา เอาสปอนเริ่มต้นนี่ ระเบิด พร้อม 50 Action Express หลดฉากพอดี
I found the intruder over here.
แต่ว่ามันรู้ว่า เรามา หมดปัญหาไปอีกหนึ่งไปหนึ่ง หมดไปอีกหนึ่ง หมดจริงแล้วนะ มัน อะไรไหมเนี่ย ทางขวานี่ต้องระวัง ซ้ายกระสุน .45 ตรงนี้ก็ยา เคลียร์ ขึ้นไป มีอีก ตรงนี้ไม่เคลียร์แล้ว เกราะกระสุน.50 Action Express ไม่ใช่เกราะ ดันไปข้างหน้า Slayer Scout กระสุนลูกซอง เจ็บ ตรงนี้มีที่ปีนขึ้นไปได้ โอเคมีอะไรใครอีกไหม เฮ้ย โอ้ เลขกระสุน7.6เกือบ ตรงนี้ยังโอเคอยู่ ระเบิดมือ เลาะทำไปตรงนี้มี ในห้องว่าง มีเสบียง ลองว่า ชิงอาร์พีบอลไหม โอเค โอเค ติดไป เดี๋ยวมีปัญหาเรื่องติดอีก มันอยู่ข้างใน แตก โอเค
The boat is no longer heading for shore. Now, don't let those hijackers get away!
มันหันออกจากฝั่งแล้ว นี่ ตามหันมัน อาวุธใหม่ ได้เอลมาใช้แล้ว ได้เอลไว้สอย ไอพียศที่โผล่มา
I found the intruder over here.
นี่ไง เฮ้ยออกมา จริงๆต้องใช้เอลในการสอยเครื่องบิน แต่ว่าเราใช้ เราสอยได้เหมือนกัน ฮ่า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  แรงกว่า แรงน้อยกว่าเอลอย่างสเกลก็สอยเครื่องบินได้
Excellent work, comrade.
เฮ้
You are a credit to the motherland.
ครับ การรับชม ลุล่วงไปด้วยดี